โอ้โห นี่มันบ้าไปแล้วครับพี่ ทำไมมันถึงได้ขาว healthy ขนาดนั้น ชิบะมา
หากคุณชอบเสี่ยงดวง นี่เลยชิบะสโตร์เพียง สิบ บาทก็มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลใหญ่มากมาย และยังมีบริการบัตรเติมเกม และไอดีเกมขายอีกด้วย หากคุณสนใจลิงก์เว็บอยู่ด้านล่าง
Miska, Muska, Mickey. Miska, Muska. Miska, Muska.
สสสสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ผมคงจะโกหกทุกคนไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ ตั้งแต่มีไอติ๊กถูกนี้ ผมต้องขอขอบคุณทุกคนอีกทีที่กด subscribe ให้กัน และผมก็เคยบอกทุกคนแล้วใช่ไหมครับว่าอย่าให้ผมคัดมา เพราะคัดมาแต่ละทีผมนี่มีแต่ และก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ผมชอบอ่าน ไม่ได้เลิกทำนะครับคำเตือนของคลิปนี้คาเฟ่ยังมีกาแฟในเจแกมีเราบ้างป้าใครมันทักมาวะโอเคมาครับเปิดเรื่องตอนเช้าหน้าบ้านหลังหนึ่งเราก็จะเห็นน้องสาวหรือว่านางเอกเนี่ยแหละครับกำลังเปิดเพลงเต้นไอ้นางเอกคนนี้เนี่ยครับมันก็ได้เต้นไปโดยที่มันไม่รู้อะไรเลยครับว่าพี่ชายมันกำลังแอบมองและตอนที่พี่ชายมันกำลังแอบมองอยู่เนี่ยครับพี่ชายมันก็ได้คิดในใจบอกว่านี่มันน้องสาวฉันใช่ไหมทำไมมันน่ารักจริงๆและพี่ชายมันเนี่ยครับก็ได้ตัดสินใจเดินเข้ามาพี่ชายมันก็ได้เข้ามาถามว่าเมื่อกี้ทำอะไรอยู่หรอน้องสาวก็ได้บอกอ๋อเปล่าไม่มีอะไรและน้องสาวก็ได้ถามว่าเมื่อกี้นี้พี่เห็นใช่ไหมได้เข้ามาดูนานแล้วใช่หรือเปล่าพี่ชายเนี่ยครับก็ไม่ได้พูดอะไรเพียงแค่บอกกับน้องสาวเอาไว้ว่าระวังตัวให้ดีพอพี่ชายพูดจบเนี่ยครับไอ้น้องสาวมันก็เริ่มกลัวน้องสาวก็ได้พูดครับบอกว่าอย่าพูดแบบนี้อีกนะเดี๋ยวฉันจะไปฟ้องแม่แต่พี่ชายมันก็ไม่แคร์ผลักน้องสาวลงไปที่เตียงทันทีซึ่งต่อจากนี้เนี่ยครับหนังแม่งก็ได้กินเวลามือไปโคตรนานครับประมาณสามชั่วโมงแล้วผมก็ขอบอกทุกคนก่อนนะครับว่าไอ้หนังค่ายเนี่ยมันนิยมทำเป็นสามตอนซึ่งแต่ละตอนของมันเนี่ยครับขอบอกเลยว่าแจ่มจริงๆและที่ผมเล่ามานี่ก็คือจบไปแล้วนะครับตอนแรกผมก็ขอเข้าเรื่องตอนที่สองเลยละกันนะครับวันที่สองเนี่ยครับในขณะที่น้องสาวมันกำลังอาบน้ำพี่ชายมันเนี่ยครับก็ได้แอบย่องตามเข้าไปดูทันทีที่พี่ชายรู้ว่าน้องสาวกำลังอาบน้ำพี่ชายมันก็ได้แอบหยิบเสื้อกล้ามแล้วก็เดินออกไปพอเวลาผ่านไปน้องสาวก็ได้เดินเข้ามาบอกพี่ชายจ๋าเห็นเสื้อกล้ามหนูไหม กูรู้แล้วทำไมพี่ชายถึงรักน้องจังพี่ชายมันก็ได้ถามครับว่าเสื้อกล้ามตัวไหนน้องสาวก็ถามครับว่าพี่ไม่รู้ได้ไงตัวที่หนูชอบใส่ออกกำลังกายเป็นประจำพอน้องสาวพูดจบปั๊บน้องสาวก็เริ่มออกกำลังกายทันทีซึ่งไอฉากต่อไปนี้ผมก็ขอข้ามไปละกันนะครับและพอน้องสาวออกกำลังกายเสร็จปั๊บพี่มันก็ได้บอกว่าเหนื่อยแล้วหรอพี่ชายก็ได้บอกน้องสาวว่าอยากจะกินอะไรหน่อยไหมไอ้น้องสาวมันก็บอกว่าน่าสนใจซึ่งฉากต่อไปพี่มันก็ได้หยิบออกมาให้ทันทีเฮ้อแจ่มจริงๆก็คือพี่ชายมันเนี่ยครับได้จับน้องสาวอมกระสวยรวยกระช่องมันก็จับออกออกใหญ่เลยครับมันก็ออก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  อ่าเอ้ากลืนเฉยซึ่งไอตอนที่สามเนี่ยครับก็ไม่ได้มีอะไรมากอารมณ์ประมาณว่าน้องสาวมันเนี่ยครับบุกมาหาถึงห้องเอาเป็นว่าฉากต่อไปเนี่ยครับผมไม่สามารถเอาภาพลงได้เลยและผมก็กลัวทุกคนจะเบื่อเอาเป็นว่าผมแถมให้เรื่องต่อไปเนี่ยครับก็คือนางเอกคนเดิมเพิ่มเติมคือมีเพื่อนใหม่ไม่ทันไรทั้งคู่ก็ได้คุยกันแล้วเพื่อนก็ได้ถามเขาว่าตั้งแต่เลิกกับแฟนไปเป็นยังไงนางเอกก็ได้บอกไม่เป็นไรฉันแค่อยู่เพียงลำพังส่วนเรื่องนั้นก็หยุดไว้ก่อนไว้ค่อยคิดฉันขอแนะนำใครสักนิดจะได้ไหมนางเอกก็ได้บอกได้สิมันเป็นใครเพื่อนก็ได้บอกไม่ต้องสนใจขอแค่เชื่อใจฉันเท่านั้นพอและเพื่อนมันเนี่ยครับก็เล่าเรื่องราวคร่าวๆให้ฟังแล้วก็ถามว่าพร้อมหรือยังให้ฉันโทรตามได้เลยไหมนางเอกมันก็บอกโอเคได้สิจะรออะไรเพื่อนมันก็กดโทรให้ไวบอกโอเคอีกสิบนาทีเดี๋ยวเจอกันและหนังเนี่ยครับก็ได้ผ่านไปสิบนาทีเพื่อนมันเนี่ยครับก็ได้เอาผู้ชายคนนึงเข้ามาด้วยผู้ชายก็ได้บอกคนนี้เหรอที่เธอแนะนำไว้พอพูดเสร็จเพื่อนมันก็ยังไม่ทันได้พูดอะไร หนังมันก็ได้กินเวลามือไปโคตรนานบอกเลยครับว่าแซนด์วิชคู่กูเลยอิจฉาผู้ชายจริงๆ ก็เริ่มด้วยท่าแรกกันเลยดีกว่าครับมันก็จับเทพบุตรขึ้นมาอวตารโจมตีฤาษีบทยาพัทิดานั่งขี้อัคคีไฟพุ่งนุ่งโจกเบนเอ็นสะพานควายเสร็จที่หนองคายและไปต่อที่เชียงคานและพอทั้งคู่ทำอะไรเสร็จหนังมันก็ได้ตัดจบแบบ happy ending ครับก็ได้จบไปกับการสปอยคลิปนี้นะครับหากทุกคนชอบผมก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับและผมก็ขอบอกทุกท่านเลยนะครับว่าคลิปฝรั่งเนี่ยมันหายากจริงๆส่วนวาร์ปก็อยู่ท้ายคลิปนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วด้วยสวัสดีจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ